3 ราศีรับโชค เหมาะแก่การเสี่ยงดวง ราศีแรกได้แก่ ราศีมังกร สำหรับราศีมังกร แนะนำให้ปล่อยปลาและหอยขม เพื่อเสริมดวงเสริมบารมี สำหรับเลขเด่นประจำราศีมังกรคือ 539 ราศีต่อไปได้แก่ ราศีกรกฎ สำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎ แนะนำให้เข้าวัดทำบุญ ถวายสังฆทาน ทำบุญด้วยเงินที่ลงท้ายด้วยเลข 9 เช่น 59 บาท 99 บาท 199 บาท เพื่อเสริมดวงโชคลาภ เลขนำโชคได้แก่ 789 และราศีสุดท้ายได้แก่ ราศีธนู สำหรับท่านที่เกิดราศีธนู แนะนำให้ทำบุญกับคนยากไร้ เด็กไร้บ้าน เพื่อเสริมยศเสริมบารมี เลขนำโชคได้แก่ เลข 368